สวัสดีครับทุกคนครับ ทุกคนมองไปที่มุมขวาของจอครับ มี UC อยู่ 8,140 UC หรือว่าประมาณ 3,000 บาทนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มชุด Flame Devil กันให้ครบเซตเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งผมไปสุ่มมาแล้วนะ มีเกือบครบแล้วนะครับ ยังขาดอยู่ไม่กี่อย่าง มีกระเป๋ากับ M4 นะครับที่ยังไม่ได้ วันนี้ครับเราจะใช้ 8,140 UC ไปสุ่มกันให้ครบเลยนะครับ ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเราไปลุ้นได้พร้อม ๆ กันเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาด พร้อมกับมีของแถมต่างๆ มากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับมาครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกันต่อนะล่าสุดผมเปิดไป 460 กล่องแล้วนะครับมีบอกชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่านะครับผมเริ่มต้นกันที่ 10 กล่องแรกครับ จริงๆก็อยากจะได้ให้มันครบนะ เพราะว่าสังเกตดูนะครับว่า skin ปืนหรือว่า skin อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเลข1อยู่ข้างบนครับเป็นเลขขีด ผมคิดว่าในอนาคตอ่ะมันอาจจะมีการอัปเกรดของ skin นี้ก็ได้นะครับก็เลยอยากจะมาสานต่อให้มันครบเลยนั่นเอง ใจจริงวันนี้นะครับอยากจะสุ่มให้มันได้หรือไม่ก็รับเหรียญแรกเอ้ยเหรียญแรกออกมาแล้วทุกคน เอาว่า ถ้าเกิดเรามีเหรียญแรก6ชิ้นนะครับเราก็สามารถได้ของเลยนะตอนนี้ผมมี3แล้วนะครับทุกคนขาดอีกแค่3ชิ้นเท่านั้นนะครับทุกๆ70กล่องนะครับมันจะได้1ชิ้น 100% นะสำหรับเหรียญแรกนะครับเราแค่หวังว่าให้มันออกได้เยอะที่สุดก่อนที่มันจะเกลือนั่นเองนะ ไม่รู้จะได้ไหมนะทุกคน 8,000 อุ้ยมาอีกแล้ว สวยครับทุกคน ตอนนี้ขาดอีกแค่2ชิ้นเท่านั้นครับสำหรับตัวไอเหรียญที่เราไว้แลกนะครับนี่เหรียญอัญมณีปีศาจโลกันครับเหลือตังค์อยู่ 5,000 ครับขาดอีก2ชิ้น ถ้าเกิดเกลือจริงๆต้องใช้ตังค์ 6,000 นะครับ ขอให้มันได้เหอะถ้าได้อีกสักเหรียญหนึ่งนี่ก็มีโอกาสแล้วครับทุกคน โหแต่ว่ายากมากเลยกับการที่จะได้ของแดงนะครับส่วนมากจะเป็นรายวันแทบจะทั้งหมดเลยนะตอนนี้550ครั้งแล้วครับ ผมไม่รู้ว่าต้องใช้โควต้าเท่าไหร่เฮ้ยเหรียญออกมาสวยครับทุกคน แจ๋วฮะเหรียญออกมาอีกแล้วครับนี่เลยตอนนี้นะครับเรามีทั้งหมด5เหรียญแล้วครับทุกคน580ครับ มีแต่ของแบบรายวันอุ้ย ครบเซตครับทุกคน ครบเซตครับไม่หมด 8,000 ด้วยครับเหลือตังค์อยู่ 1,700 นี่ฮะได้เหรียญมาครบแล้วนะครับผม6อย่าง6ชิ้นนะเดี๋ยวผมจะทำการแลกเลยแล้วกันนะครับเป็น skin M4 ถาวรนะครับที่ผมแลกนะครับอย่างที่ผมบอกทุกคนสังเกตดูครับมันจะมีเป็นเลข1อ่ะผมคิดว่าในอนาคตมันอาจจะมีอัปเกรดเว้ยเชื่อผมปะมันน่าจะมีอัปเกรดเว้ยในอนาคตอ่ะนะครับน่าจับตาจับต้องมากแล้วก็ได้มาเป็น skin กระเป๋าครับอีก2เรียบร้อยฮะหมดครับผมเหรียญหมดโควต้ากิจกรรมนี้นะครับเหมาทั้งตารางอยู่ที่580 ครั้งนะครับผม580 ครั้งนะครับก็คือ58 ครั้งนะครับเอาไปคูณกับจำนวน UC ที่เราเปิดคือ540 เท่ากับประมาณ 8,320 UC ครับหรือประมาณ 20,000 กว่าๆเกือบ 20,000 นะครับก็ประมาณนี้บาทนะ 20,000 บาทนะครับผมก็หมดแล้วนะครับผมหมดแล้ววันนี้ก็ได้มาครบเซตเลยนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการภาคภูมิใจเป็นไงแต่ว่า skin กระเป๋านี้บอกตรงนะว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเข้ากับเซตนะดูเฉยๆมากกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ดูถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ผมยิงกันเพลินๆฆ่ากันมันๆแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันสั้นเกินไปนะครับผมไปเลยครับทุกคนครับผม โชคดีครับ เดินตามช่วยละ
ไม่มีปืน
ใครวะเนี่ยอยู่อะ
ซ้ำยัง
บ้าน
ยา
ชั้นสองเหรอ
ระวังไฟนะ
โอ้เห็นแล้ววิ่งอยู่
ไกลๆมันเห็นเรานะมันเห็นเรานะ
เห็นแล้ววะ
เชี่ย
ไม่เห็นวะ
M72 300 เมตรว่ะคิดว่าไงอ่ะ
สองที่สองไป
Marked a location.
ใช่ปะ เอ้ยเอาเลยป่ะล่ะ
น็อกว่ะ
สองตัวน็อกหมดเลย
ยังไง
Watch out!
เจ็บ
เฮ้ย ระวังนะระวังนะมันตื่นได้นะ
เถียงอยู่นี่
สมองไปชุบกันละ
ชอบ
ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย
เฮ้ยรัวๆเลยรัวๆเลยเสียเชิงละ
อุ้ย
เป็นไร
จะดันหรือจะให้เชิงถ้าเชิงพี่ขึ้นหลังคาได้ ดันเลยปะล่ะ
ดัน
ไม่เจอไม่เจอตาม ราคา
Watch out!
โอ้ของ
โอ้บันไลละ
ตกใจ
ที
มันเห็นนะ ยังโดนอีกเหรอ
มันโดนตรงไหนอะ
อยู่ตรงไหนตรงไหน
โดนเนตมันนี่แหละ
หมดยัง
ยัง บ้านหน้ามันคุมอยู่อะยังไงเราต้องชิดบ้านหน้าก่อนปะวะ
แล้ววง
มันไม่น่ามีของ
มันบอกไอ้ติ้งอยู่บอกไอ้ติ้งอยู่
คนอยู่สกากระบอก
ขวาในเมืองมีนะ
กูเดินออกซ้ายมาแล้ว
โอ้ อะไร
ตอนนี้โดนยิงเนาะตัวเพิ่งลงมา กูตัดเลย มันบอกไอ้ตี้อยู่ด้านหน้าโอ้โหโคตรนรกเลยบนหลังคาบ้านดักคุมโคตรดีมุมมันอะ มุมดีจัด
โคตรดี
เฮ้ยก้อนหินใกล้
โอ้โห
ใกล้จัง
โอ้โหไม่โดนระเบิดอีก เกินไป
ไก่นู้นน็อกไก่นู้นน็อก
หินน็อกปะ
ไก่นู้นไก่นู้นเลย
หินยังอยู่หินยังอยู่นะหินยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่อยู่
ลูกนี้โดนเหอะขอร้อง เออ
เออ สวย ตายไหมเนี่ย
ก็ตาย
ตายไม่ตาย
เกินระเบิดเต็มตัวเกิน
ตัวชื่อ
เกินไประเบิดเต็มตัวไม่น็อกอะเกินไปขอร้องเกม
ยิงไปตัวหลังเลย
เฮ้ย
ตายแล้ว
ตายตัวแล้วไอ้ตัวหลัง
ตายแล้ว
พี่เดียวกันเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ต้นไม้
ยิงอัดสโมกมาเหรอกูถามจริง
ดูกันละ
ระยะไม่มี
สวย
ร้อย 15
อ๋อ 15เลยอ่ะ
15เลย
อะไรอ่ะ
นะ
3-1ปะเนี่ย
มันดักคนละมุมแล้ว
อุ้ย
ระยะเนต
คือ แกมา
เฮ้ย
อุ้ย What the
น่าจะเหลี่ยมๆพอดีอ่ะพี่น่าจะไม่โดนหลัง
ไม่ไหม
เออต้องไม่แล้วแหละขนาดนี้ ก็มาเด้ มีเน็ตป่ะพี่
มี
สวยๆเลย ปาเน็ต
อย่า
อย่า
ดูเห็นมา
นี่ช็อตนี้ นับเลยสวย
เฮ้ย
ๆนี่
เฮ้ย
โก้ตึงอ่ะ
ก็เนตตรงนะมันก็เนตตรงนะทำไมมันไม่น็อกอ่ะ
เหี้ย
มันโดนระเบิดเลยนะน่ะเมื่อกี้ สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง 5-6 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ